ขึ้นรถ ขึ้นรถ
ทันแล้วเนาะ
พาไปเฮ็ดงานแล้วบัดนี้ อ้าว เออ ไปนำกัน ฮะ ไว้คุณ เออ ได้คู่หูแล้ว ไปไหน ไปหาหมอ เบิ่งรถก่อน เบิ่งรถก่อน ไปทางไหนล่ะบัดนี้ บ้านหมอ จำทางได้บ่เนาะบัดนี้ มื้อนี้มีผู้โดยสารพร้อม เอ้ย บ่ต้องย่างนะ ขี่รถเลย โอ้ มันนั่งโคตรสบายเลยเว้ย โรงพยาบาล เอาทางไหนล่ะ ฮะ จอดหม่องนี้บ่ จอด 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 จอด
หมอโรงพยาบาล ก็ตอนนี้พอดี
เออ
ใกล้กันแล้ว
ใกล้กันแล้ว
กันเด้อ
โอเค ไปแล้ว ไปโรงพยาบาลแล้ว